อ่ะ แนงแนงแนง อ่ะ สวัสดีครับ FC ไม่ต้องแลทั่วโลก ท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ มาตามต่อคือเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เพิ่นให้เข้ามาตลอดแล้วครับเนาะ นี่ครับเด้อ สิมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ให้หมู่เจ้าได้คักๆ กันนะ งวดนี้ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 พูดครับ ก็ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มื้อนี้เจ้ามากับไผ มากับน้องเล็ก 1 กไก่ จอจาน 101 6570 อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ ไปครับเด้อ นี่แถวแถวเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ หมู่เจ้ามา พ่อทองแหล่ หมู่เจ้ามาขอพร้อมข่อย เอาคักๆ กันนะงวดนี้นะครับเนาะ ไป พ่อทองแหล่เจ้า ตั้งห้วยไร่ครับครับ อ๋อ ท่านผู้ชม เดี๋ยวกันนะ ไปท่านผู้ชม มาไวเคมไว มาว่ากันคักๆ กันนะนะครับเนาะ มาว่ากันครับมาขอเลขเส้นที่กับเลขธูป ที่เก่านะครับเนาะเลขเส้นที่3ตัวและ2ตัวเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ให้โชคให้ลาภช่องพอต้องแลมาตลอดนะครับเนาะท่านผู้ชม นี่นะครับว่า บูเจ้าอ่ะ เอาโดนเอานี่ให้มันกินกันนะ ท่านผู้ชม FC ไม่ต้องแลทั่วโลก เดี๋ยวก่อนว่า จะเฝ้า สวัสดีครับ FC ไม่ต้องแหล่ทั่วโลก มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ครับ 17 มกราคม พ.ศ. 2567งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาคักๆเป็นเลข ธูปหรือเลขเซียมซีผมก็บ่ฮู้ท่านผู้ชม ผมที่มาขอเพิ่นคักๆงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 นะครับเนาะ ให้ผู้ขาครับนะครับว่า นี่มาตัวคำเลย ถ้าเทีย พ่อบริวารเพิ่น บริวารเพิ่นเป็นหยังล่ะกับแก่เลยเนาะครับเนาะ ช่วงหัวค่ำจังสี่หมู่หลายครับ หมู่หลายรถแล่นผ่านไปผ่านมาอยู่ รถเป็นตะยานนะครับเด้อ ย่านอยู่เด้ ก็ถือว่าข่อยบ่ย่านเด้อ เชิญมาดื่ม นะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขา ผมพอต้องแหล่คนเดิมมาดีมางาม เดี๋ยวเขียนก่อน เทียนข่อยนี่หายากเลย มาอยู่ตัว
ครับ
ครับ
กินเยอะเลยบ่
เยอะครับ
โอ้
ไปไหนมาครับ
ขายของครับ
เอาขายของอ่ะ FC ผมก็แลกครับผมมาถามอ่ะ
ครับ
FC เพิ่น มาขายของ FC เพิ่นต้องแลคนเดิมเพิ่นต้องแลขายเดียวแล้วติ พอดาเพิ่นว่า อ่ะ ข่อยเพิ่นต้องแลคนเดิมกับขายเดียวแต่ไหนนะครับเนาะ ขายเดียวนี่บ่แม่นว่าบ่ย่านเด้อครับเด้อย่านอยู่เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่า หยังล่ะ ก็บ่กับหมู่เจ้าเป็นหมู่อยู่ไหมเนาะครับเนาะข่อยเลยบ่ย่านกับคำเว้าข่อย มันก็เลยกลายเป็นแบบ ดีใจมาหน่อยนึงนะครับเนาะ ข่อยก็เอาเสียงนะครับเป็นหมู่ท่านผู้ชม กรุณาโปรดเข้าใจพ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับ ค่อยเอาเสียงเป็นหมู่นะครับ มา บัดที่นี่มาขอกระคักมาบอกมาก้าวเพิ่นเอาธูปเอาหยังมาโอ้เอา ธูปมาจุดไหวบอกก้าวเพิ่นเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ให้โชคให้ลาภช่องพอต้องแลมาบ่เคยขาด ท่านผู้ชมนี่แหละครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อของพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้า เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็ได้นี้ได้ล่ะ พอได้ต้มพอได้แกงพอได้ป่นพอได้หนึ่งอยู่เด้เห็นว่าก็ได้เนาะครับเนาะ ช่วงนี้มัน6 โมงกว่าๆ8 ทุ่มหนึ่ง มันบ่ทันเหลือรถยังส่วนไปส่วนมาอยู่ มาท่านผู้ชมส่งจิตส่งหยังมาบอกมากล่าวพร้อมพอต้องแลคนเดิมเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ดูแลคุ้มครองถนนสายนี้หรือว่าสถานที่แห่งนี้เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ดูแลที่บ้านซาหาบ้านลือให้กว่านี้ดีกว่าไซมื้อนี้ผมช่องพ่อต้องแหล่คนเดิม มาขอโชคขอลาภตามต่องวดจากเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ นะครับเนาะขอขอบคุณเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ย้อนหลังด้วย ที่ให้โชคให้ลาภกับพวกผู้ข้ามาตลอดนะครับเนาะ อ่ะงวดนี้เป็นงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 เจ้าแม่ครับบัดที่นี่เอาคักๆนะครับนะ ผมขอเพิ่มเป็น3ตัวนะครับนะขอเป็น3ตัวให้เพิ่นเนี่ยผมสิมาขอเรียกเทียมที่3ตัวและ2ตัวงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 เอาคักๆจัดให้เพิ่นเบิ่งคักๆโลดว่าเป็นไผเป็นไผฟังแต่ว่าฟ้าเอื้อนพี่นะครับเนาะบ่จะพากเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองถนนสายนี้ ทุกคน ใช้ถนนสายนี้ผ่านไปผ่านมาบ่เกิดอุบัติเหตุเพิ่นดูแลคุ้มครองอย่างดีนะครับเนาะ งวดนี้ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ผมหวังว่า พ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ที่เป็นประธานเลขท้าย3ตัวและ2ตัวให้แก่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านที่ชมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม FC ให้เพิ่นได้คักๆเป็นเศรษฐีใหม่ข้ามคืนกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่นะครับเนาะผู้ศักดิ์สิทธิ์ผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าเจ้าแม่ต้นยางใหญ่สิโปรดประทานเลขท้าย3ตัวและ2ตัวให้แกช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอน FC ผู้กำลังชมอยู่ เฮงๆรวยๆสวยๆงามกันทุกท่านสาธุ มา คือบัดที่นี่ บัดที่นี่ที่มาขอเป็นเลขธูป ให้เจ้าแม่ต้นยางใหญ่หยิบเลขธูปให้เบิ่งคักๆอ่ะ เจ้าแม่ครับ เชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ค้าอันหนึ่งอยู่นี่แหละครับนะหยิบให้เบิ่งคักๆเลขธูปแล้วครับเนาะเอาอันเดียวมีเจ้าแม่ต้นยางใหญ่นะครับหูผู้เดียวอ่ะ อยู่ในนี้นะครับนะ ขอเดียวครับเชิญครับท่านเอา โลนสองอันซ้ายขวา คันว่าโลนสองอัน ก็ต้องตามใจเพิ่นพอเพิ่นให้สองอันก็ต้องจุดสองอันเดี๋ยวบ่สิว่าฝืน บักทองแลให้สองไปยังจังบ่จุดสอง เดี๋ยวก็สิว่าฮู้ดีก็เพิ่นอีกเอ้า จุดครับ จุดทันทีเลยเพิ่นเบิ่งคักกันน่ะ สองกับสอง นะครับเนาะ บ่ได้ว่าเด้ สองก็ได้สามก็ได้แล้วแต่เจ้าแม่ดอกส่วนย่างไงนี่ ผมลืมตีบ่มีทางลืม ให้เข้าปานนี่แล้วกันเนาะ ให้โชคให้ลาภช่องพอต้องแล้วเขาเดิมเข้าปานนี่คักๆโอ้ยข่อยว่าอยากคัก ที่ไปตามตาสารใดเพิ่นใจดีใจงาม มาฝากไปตอนท่านผู้ชม FC มาต้องแลคนเดิมกำลังชมอยู่ทั่วโลกแล้วกันเนาะ สารใดเพิ่นใจดีใจงามพอต้องแลก็สิไปตามให้เพิ่นผู้เพิ่น จัดให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภนำอ่ะแม่นบ่ครับ เออ อย่างที่นี่ เขาก็เออแปลงสั้นแล้วเนาะครับเนาะ ก็เขาสิว่าอันเว้าเป็นหมู่ติ หาแต่คำแนวสิมาเว้าแล้วข่อยเนาะครับเนาะ อันใดหมู่เจ้าสิได้ยิ้มได้ มีรอยหยอกรอยยิ้ม พ่อทองแหล่ก็หาสรรมาเว้ามาหยังไป ถ้าไปถือสาพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับนะ ถ้าไปถือสาข่อย เดี๋ยวก่อนข่อยเบิ่งก่อนว่าได้อยู่ทางใดเนาะ อ่ะ ตามก่อนตัวนี้ อึ๊บ สิหยิบไปสองอันนะครับเนาะ สองกับสอง บ่ว่าดอกครับ เดี๋ยวแต่เจ้าแม่นะ เบิ่งคักๆ อึ๊บ อึ๊บ พอนะ ตั้งตัวบ่ซึกอึบอีก อึบแต่เนาะ รุ่นเนี่ย อ่ะ พอ จบข่าว สมมือความกันเด้อ บัดทีนี้ ท่านผู้ชม ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเซียมซี บัดทีนี้มาเบิ่งเลขเซียมซีพร้อมกันคักๆ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่นี่บ่เคยพลาด กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คนนี้ตวนครับ คนนี้ตวนนะครับเนาะ อ้าว ขอเชิญเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเซียมซีสามตัวและสองตัวให้แก่ผู้ขา งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ปู หมายแรกเขาเรียกไทยแล้วที่หนึ่ง ปูจันนะครับ เอ้า ปูพอนะ เอาปูก็ได้ เอา เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ หมายแรกเขาเรียกไทยแล้วที่หนึ่ง เชิญครับท่าน เอ้า ปั๊บ หมายแรกเขาเรียกไทยแล้วที่หนึ่ง หมายเลข นัมเบอร์วันครับ หมายเลข 1 หมายเลข 1 ท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่เพิ่นหยิบให้ หมายเลข 1 หมายแรก อ่ะ เจ้าแม่ครับ บัดที่นี่ต่อจากหมายเลข 1 มา หมายที่สองเขาเรียกไทยแล้วที่หนึ่ง ต่อจากหมายเลข 1 มา เจ้าแม่ครับ เชิญครับท่าน เอ้า หมายที่สอง ต่อจากหมายเลข 1 มา หมายเลข <laughs> 5 ครับ 5 มาจังสี่เนาะ หลายๆ หลายๆ ศาลนี่ที่มีตัวนี้ครับ 15 บัดที่นี่ตัวตัดสิน เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ครับ บัดที่นี่เป็นตัวตัดสิน เอาคักๆ ให้เพิ่นได้ฮู้ว่าไผเป็นไผ เอาตัวตัดสินเขาเรียกไทยรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ต่อจาก 15 มา เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ครับ จัดนะครับ เอ้า นั่ง ไม้ที่สามไม้ตัดสินต่อจาก15มาหมายเลข <laughs> หายครับ หายเพราะต้องเรียกคือหมานตาหาเถอะกับหนึ่งท่านผู้ชมระวังไว้นะครับนะเขาว่าสิมาตัวเก่านี่แมนบ่ ท่านผู้ชม ร่วมกัน155 155นี่คือเลขเสียมที่3ตัวเจ้าแม่ต้นยางใหญ่โอ้ยข่อยว่าจะพลาดเจ้าแม่ครับ จะพาขึ้นไปถึงบัลลังก์นะครับนะวันที่นี่เหลือ2ตัวพิษ ยุดพริก อ้าวเจ้าแม่ครับ ขอเชิญเจ้าแม่ลงมาจับเลข2ตัวให้เพิ่นคักๆเลขท้าย2ตัวข้างล่างงวดประจำวันที่17มกราคมพ.ศ. 2568ไม้ล่างของ เลข2ตัวข้างล่างงวดประจำวันที่17มกราคมพ.ศ. 2568ไม้ล่างของ2ตัวแรกเช็คกันท่านเอ้า ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข9ครับ หมายเลข9ครับนี่คือเลขข้างล่างสองตัวเพิ่นให้หมายเลข9เอาเจ้าแม่ครับบัตรที่นี่ตัวตัดสิน เอาต่อจากหมายเลข9มาเลขท้ายสองตัวข้างล่างตัวตัดสินตัวที่สอง เจ้าแม่ครับจันนะครับว่างปูเด็กปั๊บว่างปั๊บเด็กปุ๊บ เชิญกับท่านเอ้า แดงแดงไม้ตัดสินของเลขท้ายสองตัวข้างล่างเป็นเลขเซียมซี่หมายเลข นัมเบอร์วันครับ91 91หรือ61 91หรือ61อย่างคักท่านผู้ชม งวดนี้ปังๆเฮงๆอย่างคัก แปลกหมานตะเลข5กับเลข1แล้วครับเนาะเอา เก็บสัมภาระข่อยก่อนข่อยสิงลืมเด้ แม่นอยู่ อันนั้นแรกข่อยต้องเก็บใส่กระเป๋าข่อยก่อนน่ะ ห้าเสียปิวขึ้นเด้เอาเดี๋ยวก่อน เบิ่งกันอ่ะ มาเย็นตัวแล้ว เอา มันสิมี เราสิบอกดอก อันหนึ่ง58อันหนึ่ง17ไม่แล้วย่างละสองตัว อันหนึ่ง58อันหนึ่ง17มาท่านผู้ชม มาเบิ่งขอดอกแคลพร้อมขอต้องแลคนเดือโอ้ขอแคลพอนะมาซองขอจอเบิ่งเลขถูก พร้อมข่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะสัมมาลายังไว้ได้ข่อย เดี๋ยว มาไว้เข้มไว้เดี๋ยวข่อยศิลปินเดียว พ่อทองแหล่คนเดิม บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงเด้อ ถึงย่านน่ะ ย่านอยู่แล้วแต่กล้ามาวะเนาะครับเนาะ จะว่าย่านแบบไหนดอกวะเนาะครับ ผมมาดีมางามครับ ผมมาดีมางาม ผมมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ ผมหวังว่าเจ้าแม่นี่สิโปรดประทาน ใจดีใจงามต่อเจ้าแม่ต้นยางใหญ่นะครับเนาะ มาเบิ่งคักกันนะ เพิ่นสิให้จังใด จอบเบิ่ง บ่ต้องไปจอบแล้ว จุดโลดแหม เอา ท่านผู้ชม มาครับ นี่นะครับเด้อ ท่านผู้ชม เบิ่งเอา นี่นะครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่เพิ่นหยิบให้สองอัน เพิ่นหยิบเลขธูปให้สองอัน ท่านผู้ชม เบิ่ง ข้อยสิซูมให้เบิ่ง นี่ครับ เบิ่งเอานะครับนะ อันขวามือ 17 อันซ้ายมือนั่น 58 ขวามือ 17 ซ้ายมือ 58 นะครับนะ มันสิออกตัวไหน เพิ่นสิให้จังได๋นองวดนี่ เอา เบิ่งตัวขวามือเบิ่งกันนะ ตัวขวามือนี่คือสิไหม้ก่อน เพราะธูปขวามือนี่มันสั้นกว่าธูปซ้ายมือครับ ธูปขวามือนี่สั้นกว่าธูปซ้ายมือเด้อ คนละบริษัทจังใดบุ คนละจังใดก็ว่าไป เอา 17 หยังนอบัดที่นี่ 178 บ่ หรือ 170 ท่านผู้ชม คัน 170 ก็ กท รถพ่อทองแหล่คนเดิม มีคนฝันเกี่ยวอยู่เด้ 6107 กท รถพ่อทองแหล่ 5 กก 6107 กรุงเทพมหานคร มีคนฝันเกี่ยวอยู่เด้ รถข่อย แต่เบิ่งเป็น 170 บ่ คือเป็น 178 เอา แนงแนงแนง ก็ท่านผู้ชมมาลุ้นพร้อมกัน เอ้ย เนาะครับเนาะ บ่เคยพลาดเด้นี่ เบิ่งเป็น 0 หรือเป็น 8 เบิ่งพร้อมกันคักๆ เนาะครับเนาะ อยู่ว่าไผเป็นไผนี่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่มอบให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนเอฟซี ผู้เพิ่นกำลังชมอยู่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผ่านช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เอาคักๆ เด้อเจ้าแม่ อย่าให้เพิ่นพลาดเด้อ เนาะครับเนาะ บ่ได้ฮู้ว่าไผเป็นไผ 8 แน่นอนล่ะครับ คือคันบ่ 8 ก็ 9 เด้อนี่ เอา เถาเบิ่ง เถาเบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ตัวขวามือนั่น รู้สึกว่า 8 นี่ลางๆ อยู่ดอก 8 นี่บ่ค่อยชัด ตัวขวามือนะครับเนาะ ให้เบิ่ง 58 แล้วตัวขวามือ แต่ว่าตัว เอา บัดทีนี้ตัวซ้ายมือนั่น 178 178 นี่ท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับเด้อ 178 กันเป็นโรงเรียนมาวินชาแนลที่ 173 พุ้นแหละ เปรียบกับ 3 ตัวเดียวกันเอาเพิ่นว่า เอา บัดทีนี้ถ้ารุ่นอันซ้ายมือ บัดทีนี้ซ้ายมือท่านผู้ชม เอา เอ้ย หนึ่งแน่นอนเลยเนี่ย 581 581 เว้ย บ่ทัน พ่อใหญ่นี่ บ่ทันได้เบิดแล้วว่าเนาะ จักแล้วนะครับเนาะ อ่ะ มันตรงๆ เด้ ก็เห็นมันแหลมๆ ขึ้นไปตรงๆ ข้อยก็ว่ามันหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ เบิ่ง เป็นหนึ่งคือความข่อยว่าบ่ท่านผู้ชม ครับนะ นี่แหละครับ อย่าลืมอย่าพลาด นี่ล่ะ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่นี่บ่เคยให้พ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าจักเทื่อแล้ว ไปฝากไปต้อนหมู่เจ้าตัว หน้าที่ข่อยแหม ก็ต้องหาโชคหาลาภให้เขาอย่างคักแล้ว เอา ท่านผู้ชม มันจะเบิ่งคักๆ กันนะ คือเป็นสีหกบ่เนาะ หกคือห้าเนาะ เอาห้ามั้งท่านผู้ชม นี่ครับนะ ธูปซ้ายมือนั่น 585 585 เบิ่งคักนะครับนะ ธูปซ้ายมือนั่น 585 585 แล้วก็ขวามือนั่น 178 178 นะครับ ห้าบ่ นั่น ห้านะครับนะ นี่แหละครับเด้อ สายตาบ่าวทองแหล่ก็ห้า แต่ว่าหมู่เจ้าเห็นเป็นนอกเหนือก็เลยก็เป็นมาบอกบ่าวทองแหล่คนเดิมเนี่ย อันธูปอยู่ซ้ายมือนั่นเนาะครับเนาะ เอา นี่แหละครับ มาไวเค็มไว ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คือเป็นสั้น เป็นห้าคือเป็นหยังล่ะ เบิ่งคักๆ เด้อ เบิ่งคือต่อกันมาสั้นตัวสุดท้ายอะ เพราะว่าธูปตัวนี้มันยาวไหมครับ มันยาว มันไหม้เบิดซ่านะครับเนาะ มันไหม้เบิดซ่านะ เบิ่งคักๆ เด้อ หาเสียมีต่อไปอีก โอ้ สองตัวนี้แหม ท่านผู้ชม โอ้ เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นเลขห้า เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นเลขสอง เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังเลขหกนี่ เอา สองแน่นั่น 582 582 582 ท่านผู้ชมนี่ครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่เพิ่นหยิบให้อย่างคัก 582 582 กับ 178 ปะ พอ พอ พอนะ ให้หมู่สิมาส่องเบิ่งนี่จะเข้า นี่ละ ให้ผู้เจ้าเบิ่ง นี่ครับเด้อ อยู่หม่องนี่เพิ่น นั่นครับ ครับ เห็นหยังบ่ เห็นให้เพิ่นเห็นนะครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ นี่นะครับ เห็นยังบ่ คือหน้าคนครับ หน้าเจ้าแม่มั้งครับเลย เอา พอ ไปท่านผู้ชม มาเพิ่นให้แล้วละ ลาบัดทีนี้ นี่นะครับเด้อ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้ว นี่ครับ เอา ท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ มีแต่หน้าคนนะครับเด้อ อยู่ในหั้น นั่น มีแต่หน้าผู้หญิงเด้อครับเด้อ เบิ่งดีๆ นะครับเด้อ นั่น คือจั่งคนใส่เสื้อขาว เห็นบ่ครับ ยืนเบิ่งอีหยังบุ ครับเด้อ ใส่เสื้อขาวยืนเบิ่งอีหยังบุอยู่หั่น นี่แหละครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ฟังแต่ว่าฟ้าเอิ้นพี่เนาะ ไป พอ จบข่าว เอา นี่ละ เลขธูปก็ได้ 582 กับ 178 อ่ะ ท่านผู้ชม มาที่นี่ติ ได้เวลาแล้วตัว ลาตัวบัดนี้ นะครับเด้อ อ่ะ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ครับ มื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาเจ้าแม่กลับบ้านกลับซอง ให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ นอนหลับฝันดีนะครับเนาะ เอฟซีครับ มื้อนี้เจ้าแม่ต้นยางใหญ่เพิ่นให้หมู่เจ้าแล้วโชคลาภใหญ่นะครับเนาะ เลขท้ายสามตัวเพิ่นให้ 155 155 แล้วก็สองตัวเพิ่นให้ 9 91 91 หรือ 61 บัดที่นี่เลขธูปบังหันกัน 178 กับ 582 582 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม ตัวไหนนะครับเนาะ เอา บัดที่นี่ก็สิขอลาแล้วครับเนาะ เอา หมู่เจ้า นอนหลับฝันดี ความเจ็บได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือมาได้แก้วมณี เดินทางไปไสมาไส ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ มื้อนี้พ่อทองแหล่ขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้าแล้วกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ มื้อนี้เอาส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ ไป